สวัสดีทุกคนนะครับ มาต่อกับเกม The Battle Cats ครับ ก็ต่อจาก อี พี ที่แล้วเลยนะ มาเก็บสมบัติกันต่อครับ จริงๆ คลิปนี้ก็ต่อจากคลิปที่แล้วนี่แหละนะครับ แต่ว่าเราตัดเป็นตัดเป็นสอง part นะ ตามหาสมบัติที่ขาดหายกันต่อไปนะครับ ก็เรามาอยู่กันที่นอร์เวย์นะ ยังเป็นเซตแมวชุดเดิมเช่นเคยครับ เรายังไม่ได้อัปเกรดเจ้าแมวจูราสสิกเลยนะ แต่ต้องบอกไว้ก่อนว่าพอดีมีน้องคนหนึ่งแนะนำให้เข้าไปในเว็บเพจของเกม Last Day เอ้ยไม่ใช่ Last Day เกม The Battle Cats นะครับ วันนี้เข้าไปดูมาแล้วครับ โอ้โห เห็นร่างสามของทุกตัวแล้วนะ บอกเลยว่าเท่มาก เฮ้ย ปัญหาคืออะไรรู้ไหม มันเป็นเว็บภาษาอังกฤษครับล้วนๆเลยอะ เรายังไม่ได้เข้าไปแปลนะ แต่พออ่านผ่านๆก็เลยรู้สึกว่า เออ การจะทำน้องแมวเป็นเลเวลสามได้เนี่ย มันยากเหมือนกันนะ ต้องไปตามหาวัสดุอุปกรณ์ต่างๆมานะครับ เพื่อทำให้แมวสามารถวิวัฒน์ได้นะ ก็ อันนี้ก็คือไปดูมานะครับ แต่ว่าเกมอะผมเล่นไปไกลแล้วไง คือสามารถลงได้ทุกวันเลย แต่ว่ายังไม่ได้ทำการตัดต่อแล้วก็ยังไม่ได้ทำการพากย์เสียงนะครับ ก็นั่นแหละนะ เราก็จะทำคลิปมาให้ได้ทุกวันนะครับ ก็ดูไปเป็นเพื่อนกันเรื่อยๆนะครับ อ่า ก็ตอนนี้นะผมอยู่ที่จักรวรรดิที่สามนะครับ ยังไม่ได้ไปลุยที่ด่านสู่ตำนานเลยนะ เฮ้ย สู่ตำนานอะไร <laughs> ด่านสู่อนาคตนะครับ ตำนานก็เล่นไปหน่อยหนึ่งแล้วนะ แล้วก็ลงฝึกแมวก็ยังไม่ได้ไปเล่นเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าใครถามเกี่ยวกับด่านตำนานผมก็ไม่สามารถตอบได้จริงๆนะ แต่ว่าถ้าใครจะตอบแทนผมก็ตอบได้นะครับ ไม่ว่ากันอนุญาตด้วยนะ อ่า แต่ว่าขอให้ตอบอย่างสุภาพละกันนะครับ มาต่อกันที่สหรัฐ สหราชอาณาจักรครับ เอ๊ะ เมื่อกี้เราได้คุณ เราได้สมบัติไหมฮะทุกคน ได้เลยนะ ไม่งั้นไม่ ไม่มาเปลี่ยนด่านแล้วนะ ตอนนี้ผมยังไม่รู้เลยว่าผมจะอะไรดีนะครับ เพราะว่าทุกตัวมันสำคัญหมดไง ทีนี้ไอ้ด่านสู่อนาคตด่านแรกที่เราจะไปในเร็วๆนี้เนี่ย มันเป็นด่านยังไงกันนะ มันมีแมวอะไรแปลกๆมาหรือเปล่านะ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ไม่รู้เท่ากับไม่รู้จริงๆนะ เพราะว่ายังไม่ได้แตะหรือสัมผัสเข้าไปข้างในเลยนะ ยังไม่ได้เปิดหรือกดเข้าไปในด่านสู่สู่อนาคตเลยนะครับ เมื่อกี้ได้สมบัติไอ้นี่มา อ๋อ ผมรู้แล้ว ผมจะเก็บด่านที่เรายังไม่ได้สมบัตินะ เพราะว่าเราจะเอา จะปลดล็อกกันนะ ในโหมดสมบัติก่อนนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราต้องได้สมบัติทุกด่านให้ครบนะ ถึงจะปลดล็อกอะไรต่างๆนานามาได้นะครับ ด่านนี้มันปล่อยหมูแดงมาเลยเหรอ หมูแดงมาก็อย่างนี้สิ อ่า ผมว่าอนาคตเนี่ย หมายถึงว่าด่านต่อๆไปที่เราจะเจอเนี่ย น่าจะเจอสัตว์ อ่า หมายถึงสัตว์นะครับ สัตว์น่ารักน่ารักเนี่ยนะ ที่น่าจะมีรูปร่างต่างๆ เข้ามาอีกเยอะแยะเลยนะ ชนิดต่างๆนะ ไม่ว่าจะเป็นเดาไว้ก่อนนะ อ่า <laughs> คือผมเข้าไปดูแค่รูปร่างของแมวนะทุกคนยังไม่ได้เข้าไปดูในหมวดของศัตรูนะครับ ดังนั้นเนี่ย ผมขอเดาไว้ก่อนว่ามันน่าจะมีสิงโตไหม มีเสือไหม อ่า ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เดาไว้ก่อน มันมีอะไรอีกอะที่น่าจะเป็นตัว ตัวร้ายๆได้นะ ลิงไหม ลิงจะมีไหมในเกมนี้ ไม่รู้เหมือนกัน หรือจะมาในรูปของหงอคงอ่ะ ไม่รู้เหมือนกันอีกนะ อันนี้ก็ว่ากันไปนะครับ เป็นการเดาล้วนๆนะ เดาร้อยเปอร์เซ็นต์นะ เฮ้ย สมบัติระดับดีเลอร์ด้วย ได้โล่แมวในตำนานครับ เอามาทำอะไรก็ไม่รู้ <laughs> หมดยังอะ ยังมีต่อนะครับ เบอร์มิวดา แล้วก็จาไมกานะ เห็นปะ ที่เรายังไม่ได้สมบัตินะครับ ดังนั้นเนี่ยเราต้องเก็บให้ครบทุกคน ก็คือจะเล่นจนกว่าจะได้พลังงานครบ หรือไม่ก็พลังงานของเรานะครับ พลังงานในการใช้งานจบนะ หมดก่อนนะครับ ค่อยทำคลิปในวันถัดไปนะ สะสมไว้เยอะมากๆทุกคนก็คือเล่นทุกวันแหละ แต่ว่าเล่นเช้าด้วยกลางวันด้วยเย็นด้วยนะ มันก็เลยได้หลายคลิปหน่อยนะครับ ดังนั้นเนี่ยเกมมันก็จะดีเลย์นิดนึงนะ เวลาเราลงคลิปนะครับ จัดการมัน ตุบตับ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  คือ คือเกมนี้จริงๆผมแยกเครื่องเล่นไว้เลยนะทุกคน เกมนี้ผมจะเล่นบน iPhone สิบเอ็ด เครื่องเก่าครับ เพราะว่ามันเป็นเกมที่ไม่ได้กินกราฟิกอะไรสูงนะ ไม่ได้ใช้กราฟิกอะไรสูง ไม่ได้กินแรมอะไรมาก มันก็เล่นแบบนี้สบายนะ ไม่กระตุกไม่อะไร ส่วนเกมที่มันต้องใช้แรมเยอะต้องใช้อะไรเยอะเราก็ไปเล่นใน iPhone สิบสาม แทนนะครับ ส่วนเกมนี้ถ้าใครอยากให้ผมเติมนะ ช่วยผมสิ <laughs> ช่วยออกสิ นะ คือเราก็เป็นสายฟรีนั่นแหละนะครับ แต่ถ้าใครอยากสนับสนุนให้เกมนี้ก็สามารถกด donate ได้นะ กด Super Thanks ได้ครับ แล้วก็บอกไปเลยว่าพี่เติมเกมนี้นะ อะไรก็ว่าไปนะ แต่เกมนี้มันเติม มันมีเติมถูกๆไหมอะแบบ สิบเก้า บาทเหมือนเกม Last Day อะไรเงี้ย มีไหม ไม่ได้เข้าไปในโหมดเติมเงินอะไรเลยครับเกมนี้ เพราะผมรู้สึกว่าวันหนึ่งมัน มันก็รีพลังงานไวดีอะนะ ตอนนี้เราอยู่ที่จาไมกานะครับ ผมว่าผมจะเรียก อ่า ฟีโอนี่ออกมานะ แต่ไม่รู้ว่าจะเรียกมาทันหรือเปล่านะครับ ทันแหละมั้งนะ ทันไหมทุกคนว่าทันไหม ทันเห็นไหม ไปเลยเจฟฟี เจฟฟีมาตัวเดียวคือชนะเลยครับ แต่จะได้ สมบัติดีเลิศหรือเปล่านั้นอีกเรื่องหนึ่งนะ จริงๆมันก็เสียเวลาเหมือนกันนะกับการตามหาสมบัตินะครับ คือจริงๆผมจะไม่อัดมาเลยก็ได้อะ หรือทุกคนทุกคนอยากดูตอนที่ผมไปฟาร์มไหมล่ะ ถ้าสมมติไม่อยากดูเดี๋ยวผมจะได้แบบตัดช่วงที่ผมฟาร์มออกไปเลยนะครับ ฟาร์มในที่นี้ก็คือเนี่ยครับ ตามเก็บสมบัติอะไรอย่างเงี้ย เอาอย่างนี้แล้วกันนะ เดี๋ยวค่อยมาโหวตกันดีกว่าทุกคน ถ้าสมมติ อยากให้ผมอัดตอนที่ผมไปฟาร์มแบบนี้ด้วยก็กดหนึ่งนะครับ แต่ถ้าแบบพี่ไปด่านด่านตำนาน เอ้ยด่านอนาคตเลยก็ได้นะ อะไรแบบนี้เดี๋ยวให้กดสองมานะครับ พิมพ์เลขสองมาก็ได้ เดี๋ยวมาดูกันนะ เพราะว่าตอนนี้ผมอัดคลิปไว้เยอะเหมือนกันไง ก็จะได้เคลียร์คลิปเก่าๆออกไปด้วยนะครับ อ่า ก็เดี๋ยวมาดูกันนะ แต่ผมว่าจะเล่นไปเรื่อยๆนี่แหละนะครับ นี่เลยมาเลย อาร์เจนตินานะที่ยังไม่มีสมบัติ จะได้ไหม ต้องได้แล้วนะ เดี๋ยวผมว่าผมจะลองเข้าไปดูอีกรอบนึงนะ กับเว็บ The Battle Cat Wiki นะ Wikipedia นั่นแหละนะ เป็นข้อมูลของเกมนี้นะ เป็นภาษาอังกฤษก็ ดีนะครับ ได้ฝึกภาษาอังกฤษไปด้วยนะ คือจริงๆมันมีหลายโหมดมากเลยนะ ผมเห็นแล้วแบบ ทึ่งเหมือนกันนะกับคนออกแบบนะครับ ออกแบบออกแบบตัวของแมว ออกแบบ อ่า skill อะไรพวกนี้นะ เห็นแล้วแบบว่าเออมันมันมีความล้ำดีอะ มันมีความกวนๆนะครับ แต่ที่ผมอยากอ่านก็คืออยากอ่านเป็นเวอร์ชันภาษา Thai อะอยากรู้เหมือนกันว่า เขาแปลแล้วมันเป็นยังไงนะ เพราะว่าเรายังมีแมวไม่ครบไง บางทีแปลมา abstract มากเลย <laughs> เจฟฟี่ เจฟฟี่ออกมาเลย พลัง อ่า เหรียญถึงแล้วก็เรียกเจฟฟี่ออกมาเลยครับ ผมเรียกสั้นๆเป็นเจฟฟี่ได้ไหมตัวนี้ เจฟฟี่โอนี่นะครับ เห็นไหม เจฟฟี่ตูมเดียวก็คือซัดเลยครับ แต่ผมไม่ไม่ค่อยได้อัพเจฟฟี่เลยอะเดี๋ยวผมว่าจะอัพ เจฟฟี่ให้เลเวลตันไปเลยนะ จะได้โจมตีแรงๆไป เพราะเราไม่รู้เหมือนกันว่าบอสที่เราจะเจอใน โหมดต่อๆไปเนี่ยมันจะยากขนาดไหนนะครับ เอาจริงก็ก็คือมีคน spoil มาแล้วล่ะ แต่เอาจริงนะ บางทีผมก็ cap เก็บไว้แล้วผมก็ลืมไปเลย <laughs> ค่อยมาไถดูอีกทีนะ ได้ระดับด้อยครับ ได้ดาบแมวในตำนานด้วยเห็นไหมเนี่ย มันคือข้อดีของการเก็บ เอายังไม่ครบเหรอ นาซาครับมา เฮ้ย ได้แค่ด่านเดียวทุกคน เพราะว่าพลังงานจะหมดแล้ว งั้นเดี๋ยวคลิปนี้เราก็จบที่นาซานะครับ เดี๋ยวคลิปถัดไปค่อยว่ากันนะ ก็อย่าลืมนะทุกคน ถ้าใครอยากดูตอนที่ผมฟาร์มด้วยผมก็ จะได้เอาคลิปมาลงนะครับ กดหนึ่งกดสองอย่าลืมนะ กดหนึ่งดูกดสองข้ามไปเลยนะ ไปดูตอนที่ไปด่านอื่นเลยแล้วกันนะ ค่อยว่ากันนะ ค่อยมาดูผลโพลในวันพรุ่งนี้ครับ แต่จริงๆผมทำคลิปไว้ก่อนหน้าแล้วประมาณ สองวันนะ ก็คือจะมีคลิปแมวดีเลย์ไปสองวันนะ เผื่อเราทำเผื่อล่วงหน้าเพราะว่าบางทีตอนเย็นๆเราก็ ไม่มีเวลาตัดต่อนะ ดังนั้นเนี่ยเวลาเรามีเราก็ตัดต่อเพิ่มไปเลยนะ จะได้ไหมอะสมบัติ เออทุกคนไอไอตรงเรดาร์สีม่วงๆข้างบนนะครับ ตรงตัวเลขเงินนะเห็นไหมมันเอาไว้ทำอะไรอะ เมื่อกี้ผมกดแล้วมันเหมือนมีป้อมนะเห็นไหมมีตัวอะไรยิงด้วยครับข้างบนเห็นไหม มันคืออะไรอะ แมวบอลลูนเหรอ หรือเราสามารถกดใช้ได้อะไรแบบนี้ปะ ผมเพิ่งเห็นไงเมื่อกี้ไปกดเล่นมา น่าจะเป็นแบบช่วยซับในการโจมตีปะ โอเคทุกคนน่าจะชนะนะครับ เจ้าแรดนี่ก็ตีแรงจังเลยอะ งัดเสยงัดเสยครับ เร็วๆอีกนิดเดียวป้อมจะแตกแล้ว นี่เนี่ยเรียบร้อยครับชนะไป อ้าวไม่ได้โอเคทุกคน ไม่ได้ก็ไม่ได้ครับ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะทุกคนแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม บ๊ายบาย